นมัตถุรัตนัตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญ ฟังธรรมในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง ขอเวลาสักหน่อยหนึ่งนะ ในช่วงเช้าญาติโยมก็มาทำบุญ มาใส่บาตร ทั้งใกล้ทั้งไกล ที่จริงพวกเราก็เป็นปกติอยู่แล้วแหละ แต่ว่าก็อยากให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยมันต้องปลุกเร้า มันต้องต่อเนื่อง ในการที่จะให้เราเกิดความเข้าอกเข้าใจ หรือว่าการที่เราจะนำไปปฏิบัติ เพราะว่าถ้าเรายัง มีชีวิตอยู่ถ้าเรายังมีกิเลสอยู่ เราก็ต้องสู้ต่อไป ทางโลกก็ต้องสู้ทางธรรมก็ต้องสู้ สู้กับความทุกข์ สู้กับกิเลส ชีวิตที่มันต้องมี ธรรมะเป็นเครื่องรองรับมีธรรมะเป็นเครื่องนำพา ทางโลกก็ต้อง สู้นะเพราะว่าความทุกข์ในการเป็นอยู่ดำเนินชีวิต ทำมาหากิน ในการที่เราจะต้องดิ้นรน บางคนก็เหนื่อยนะ เพราะว่ากว่าจะมีเงินกว่าจะได้กว่าจะดีนี่ บางทีมันต้องทุ่มเท ทั้งกายทั้งใจ ต้องอดต้องทน หาเงินหา อะไรที่จะมาดูแลตนเองครอบครัว ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้อง บางคนก็แบบโอ้ย น่าสงสาร หาได้ก็ไม่พอ บางทีบางครั้งก็ยังแบบ เป็นหนี้เป็นสิน ลำบาก บางคนก็เดือดร้อน ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิต ยิ่งเศรษฐกิจเนี่ยทุกวันนี้ จะไม่ว่าทุกวันละบางที ก็เป็นมาอย่างนี้นะ ซึ่งเราก็ต้องอดทน ช่วงสงกรานต์บางคนก็มาเยี่ยมบ้าน มาสู้ มาอดมาทน มาให้กำลังใจพ่อแม่ บางคนไม่อยากมาก็ต้องมานะ เพราะว่าบางทีมันเหมือนเป็นหน้าที่เป็นประเพณี จะกลับมาบ้านแต่ละทีก็โอ้ย พอดีมีเงินจากบาทเนาะ กลับไปบ้านก็บ่มีเงินให้พ่อให้แม่ก็ย่านพ่อแม่เสียใจ ค่ารถค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ค่าเที่ยว อะไรสารพัด ถ้ามาครั้งหนึ่งนี่ก็หมดแล้วบางคน หลายพันบางทีก็เป็นหมื่น อันนี้ก็น่าเห็นใจนะ พอกลับมาแล้วบางทีเนี่ยมันศักดิ์ศรีมันค้ำคอ คือมันเหมือนมาจากกรุงเทพ มันต้องมีเงินเหมือนว่า ยิ่งมาแล้วเขามาเรียก เสีย โอ้เฒ่าแก่ไว้ โอ้ยเป็นน้อคนมีเงินคนรวยคนมี ธุรกิจกิจการ หรือว่าเป็นคนแบบ คือไปกรุงเทพกลับมาเนี่ยมันดูมีเงินนะ มันดูเหมือนเป็นคนรวย มาแล้วเขาหย่องเนี่ยกระจายสะได้บางคนไป เดี๋ยวก็ให้คนนั้นเดี๋ยวก็ให้คนนี้ อันนี้ไม่ได้ว่าใครหรอกอาตมาก็เคยเป็นสมัยก่อน กลับมาบ้าน มาเจอเพื่อน เพื่อนก็โอ้ยมึงมาแล้วเป็นยังไงเว้ย มึงมีได้บ่ ไปเอามา มึงสิขี้ลายจะกลับมาเยี่ยมหมู่แต่ละเทื่อ เป็นยังไงแล้วคนหนาใหญ่มัน เอามาคนว่า ไม่รู้อะไรต่ออะไร เมาน้ำเขาเมาบ่เป็นกับเมาได้มัน พาเขากินเขาพากิน กินไปกินมาอาตมาก็ยังคำตนเองอยู่ ที่จริงอาตมาจะเป็นคนเรียบร้อยมากเลยนะพูดแล้วเพิ่น นะเราก็บ่สูบ เอา ยาสูบก็บ่กินเอา ไม่ใหญ่เอ่ย ที่เรียบร้อยสำเร็จแล้ว เอาอีหลีบ่ได้ตัวเลย เราไม่เคยสูบเลยเอา ยาสูบก็ไม่เคยเอามากิน จักสิเรียบร้อยสำเร็จแล้ว พอกลับมาบ้านมันเราก็ได้กิน ยาก็บ่ได้สูบดอกเพราะว่ามักสูบยาแต่ก่อนมาสูบตอนเป็นพระนี่ละกลัวสิเลิกได้ก็พอสมควร กินไปกินมาก็เมาน้ำเขาเอา ฟ้อนบ่เป็นก็ฟ้อนยายเอ้ย จักสิซ้ำได้แล้ว เมาหัวซักหัวขวมโอ้ย กลับมาหอดเฮือน เป็นยังไงล่ะ มูลออกลอก ดีไม่ใช่จันบ่ได้เอารถสุกไปสุกกลับมาใช่ไหม อันนี้บางทีบางครั้งมันก็ ไม่รู้จะว่ายังไง แต่เวลามันสนุกเวลามันแบบมีความสุขทาง เหมือนกับ ในความสนุกสนานนี่มันเหมือนลืมโลกไปเลยเด้ อาตมากลับมาช่วงงานบุญบั้งไฟ งานประเพณี ป๊าดว่ะ ปีหน้าแล้วกูต้องมาอีกว่ะมันก็ม่วนคักแต่ว่ะ จักเบิ่งหมอลำจักกินเหล้าจักเล่นขี้ตม แห่อ้อมบ้านสมัยก่อนเดินไปก็กินเหล้าไปเล่นไป ม่วนคักกูนะ อันนี้บางทีจะไปว่าวัยรุ่นจะไปว่าพวกที่เขาเล่นน้ำสนุกสนาน บางทีก็คิดเห็นตนเองอะนะ คือตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้คิดหรอกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่ว จะเสียเงินเสียทองจะเสียสุขภาพ กินเหล้ากินยาอุบัติเหตุเพศภัยมันไม่ได้คิดหรอกมันหยัง มันม่วน ไอ้ความเพลิดเพลินในกามคุณนี่มันทำให้เราหลง แล้วมันก็ไม่อิ่ม มันยังคิดว่าปีหน้ากูจะมาอีกไว้กูจะม่วนนั่นสิ ตอนมามันก็เลยเพลิดเพลินอะไรอะไรหลายอย่างตามค่านิยม แต่พอเสร็จแล้วทีนี้ ก่อนสิเมื่อบัดนี้เงินหมดบัด เงินก็หมดพอเงินเมื่อยก็เมื่อย โอ้ยหมดเหงื่อหมดแห้ง นอนสลบสลาย พอจะกลับบ้านบางทีได้ขอเงินค่ารถ ได้ขอเงินค่าใช้จ่ายกลับไปกรุงเทพ เมื่อไหร่แม่เอ้ย ไปหาขายเขา มาให้ลูก พอได้ส่งค่ารถกลับกรุงเทพก็มี อันนี้เห็นหลายคนเลย ฉะนั้นเวลากลับมาเนี่ยบางคนก็โอ้ไม่รู้จะว่ายังไง แต่บางคนก็ดีนะ กลับมาก็พาพ่อพาแม่ไปกินข้าวหรือว่าพาไปซื้อของพาไปเที่ยว บางคนก็พอได้พอมีพอเป็น ด้วยฐานะด้วย อะไรที่แบบ สามารถทำได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา แต่ว่ากลับไปแล้วทีนี้ก็ต้องไปสู้อีกด้วย ทำมาหากินไปค้าไปขายทำงานรับจ้าง บางทีไปอยู่กรุงเทพเนี่ยบางครั้งมันไม่มี มันไม่เหมือนบ้านเราเลย คือบ้านเฮาเนี่ยบ่มีแนวกินกับมาวัดก็ได้นี่ขออภัยเด้อบ่แม่นว่าสิมาวัดแล้วสิมาเอาอย่างเดียวดอก คือมาวัดก็พอได้กินนะ มาวัดก็ยังมีที่อยู่ไม่มีที่ไปก็มาอยู่วัด มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรม ในวัดกรุงเทพบางวัดนี่มันก็มีกฎมีระเบียบ ที่ไปอยู่นำเพิ่นนี่โอ้ยที่ไปหาขอข้าวกินมันเถื่อกันยากนะ ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ไม่ดีเด้ ครูบาอาจารย์ท่านก็มีเมตตาแต่บางครั้งบางทีมันก็มีความจำกัด ในกฎในระเบียบถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็จะมารับแต่ผู้แบบ ไม่มีกินผู้ที่ลำบากทั้งปีมันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะพระก็ต้อง ดูแลรับผิดชอบในความเป็นพระเหมือนกัน จะไปหาขอกินในร้าน หรือว่าจะไปหาใครที่ให้เขาแบบ ไปหาอะไรดีเนี่ย เหมือนบ้านเราที่ไปหาปลาไปหาเก็บผักเก็บอะไรมันบ่คือกันเด้ ฉะนั้นคนที่ไปทำงานกรุงเทพบางทีก็น่าสงสารนะ บางทีเหนื่อยกายแล้วไม่แล้ว ยังต้องเหนื่อยใจ กับการแข่งแย่งแข่งขันการถูกเอาเปรียบ หรือว่าความอิจฉาริษยา ในการเป็นอยู่ร่วมกันในสังคม พอต่างคนต่างก็เอาตัวรอด ความเห็นแก่ตัว หรือว่าการที่จะคิดเอาเปรียบ การที่ต้องแบบว่าบางครั้งบางทีมันก็ เกิดความขัดแย้งเกิดปัญหาในการเป็นอยู่ในการทำงาน เพราะเราเป็นลูกจ้าง เราเป็นลูกน้อง บางคนถูกเขาด่าบางคนถูกเขาดูถูก ทำงานไปด้วยบางทีร้องไห้ไปด้วย ทำงานไปด้วยบางทีก็แบบ เกิดความรู้สึกแบบ เหมือนกับ ถูกดูถูก ถูกเขาเหยียดหยาม บางครั้งบางคนก็ ไม่ทนก็ต้องทน เพราะว่าบางทีมันไม่รู้จะทำยังไงมันก็เลยต้องอยู่มันก็เลยต้องสู้ หันกลับมาบ้านหันกลับมาดูครอบครัวยังต้องกินยังต้องใช้ มีหนี้มีสินลำบาก ก็เลยต้องยอมลำบากเพื่อคนอยู่เบื้องหลัง ยอมให้เขาดูถูกเพื่อที่จะให้อยู่ได้ เพื่อที่จะมีรายได้ ในการดำเนินชีวิต ชีวิตบางคนลำบากก็ลำบากจริงๆนะเหนื่อยก็เหนื่อยจริงๆไม่รู้เมื่อไหร่จะพ้นไม่รู้เมื่อไหร่จะแบบสบาย ก็ได้จะมีความหวัง เมื่อไหร่รวยจะกลับมาบ้าน กลับมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่กลับมาอยู่กับครอบครัว อยู่ร่วมกัน พ่อแม่ลูกภรรยาสามีพี่น้อง จะไม่รู้ว่าวันไหน เพราะวันนี้ยังลำบากอยู่วันนี้ยังทุกข์อยู่ อันนี้ก็น่าเห็นใจ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยบางทีบางครั้งเราก็ต้องแบบ เข้าใจหลายๆคนแม้แต่คุณยายนะ บางทีเราอาจจะคิดว่าโอ้ลูกหลานมันไปอยู่กรุงเทพมันคือสิมีเงินมีทองสิร่ำสิรวย มันคือสิอยู่สบายมันลืมพ่อลืมแม่บ่ นี่ว่าส่งเงินมาให้แน่ มันกินเหล้าไปเล่นไปเที่ยว บ่สนใจพ่อแม่ พ่อแม่อยู่บ้านลำบากหาอยู่หากินเอง บางทีถ้าเราไปดูเขาอยู่กรุงเทพเนี่ย เราอาจจะแบบ ร้องไห้กับเขาก็ได้ บางทีถ้าเราเห็นชีวิตจริงๆอยู่กรุงเทพ เราอาจจะแบบโอ้ยกลับมาอยู่บ้านสลาแต่มันถูกมันยากลำบากกว่านั้น บ้านเฮาก็พอมีอยู่มีกินมีไฮ่มีนา หาปูหาปลาในห้วยในหนอง หรือว่าใดก็แล้วแต่เฮาก็ยังมี พ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีบ้านมีเมือง มีครูบาอาจารย์วัดวาอาราม ถัดมันทุกข์อีหลีลำบากอีหลี ก็ยังมีศีลมีธรรม รักษาจิตใจ อยู่ร่วมกันด้วยบุญคือความดี มีงานบุญก็ยังมีความสุขได้บุญบ้านนั่นบุญบ้านนี้ มีธรรมะรักษาใจ ในการเป็นอยู่ร่วมกันด้วยความซื่อตรงด้วยความเห็นอกเห็นใจ ไม่มีมายาสาไถ อยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจต่อกัน บางครั้งบางทีก็เป็นอะไรที่แบบโอ้ พวกเราก็เลยต้องเข้าใจนะ คุณยายเอ้ยสงกรานต์นี้ ถึงแม้ลูกหลานจะไม่ได้โอนเงินมาให้ หรือว่าลูกหลานไม่ได้มาหาก็อย่าน้อยใจเด้อ อยู่กรุงเทพก็อาจจะอดมื้อกินมื้อ บางทีอาตมาเห็นภาพ ในสื่อในอะไรบางทีโอ้ยสงสาร ฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยยังต้องสู้นะ ใครที่แบบยังไม่แบบสบายก็ต้องยอม ทุกข์ก็ต้องยอมลำบากก็ต้องยอมแต่ว่าที่สำคัญ ก็คืออย่าให้เราเป็นหลง บางคนยิ่งทุกข์ก็ยิ่งยาก ยิ่งลำบากก็ยิ่งเหนื่อย เพราะว่าไปหลงผิด หรือว่าไปติดไปเล่นอบายมุข คือมันไม่น่าทุกข์ก็ทุกข์ ไม่น่าที่จะลำบากก็ลำบาก หาได้ก็ไม่พอใช้ หาได้ก็ไม่พอกิน เพราะมันไปใช้ไม่ถูกทางไปกินไม่ถูก ไม่อะไรที่มันไม่มีประโยชน์ บางคนก็เลยแบบสิ้นเปลืองไปไม่น่าจะเป็นหนี้ก็เป็นหนี้ ไม่น่าที่จะลำบากก็ลำบาก ถ้าพูดถึงรายได้ สามารถที่จะพอเลี้ยงชีพได้ กินวันหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ใช้วันหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่แต่บางทีมันเกินเนี่ยพวกนี้แหละน่าสงสาร คือหาได้วันละ500กินวันละพัน หาได้วันละพันกินวันละ1,500ค่าใช้จ่ายที่มันเฟ้อมันเกิน เรื่องอบายมุขอะไรต่างๆเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าแฟชั่น ความพอใจในกามคุณที่มันไม่รู้จักหยุด ไม่รู้จักพอ มันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์แบบไม่ควรทุกข์ เหนื่อยแบบไม่ควรลำบากไม่ควรเหนื่อย ลำบากแบบไม่ควรลำบาก ไปมาก็เลยแบบสุดท้ายบางคนก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมก็คือทุกข์เหมือนเดิมลำบากเหมือนเดิม เพราะเราไม่มีศีลไม่รู้จักเว้นบาปไม่รู้จักเว้นอบายมุข เพราะเราไม่แบบมีความหนักแน่นมั่นคง ในจิตใจของเราที่จะไม่ไหลไปตาม อะไรที่มันไร้สาระอะไรที่มัน เป็นกามคุณจนเกินไปที่แบบ ไปเฟ้อไปเกินอะไรต่างๆ อันนี้มันอยู่ที่เราเนี่ย ถ้าเราไม่มีความหนักแน่นเนี่ยอย่างพวกซื้อของออนไลน์เนี่ย หรือว่าเห็นแฟชั่นอะไรใหม่ๆการแต่งเนื้อแต่งตัว บางทีมันไม่จำเป็นหรอก แต่เราอยากได้ อยากซื้ออยากช็อป ไปมาซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ได้มาก็ไม่ใช่ว่าจะมาแบบ อะไรได้เป็นประโยชน์ ได้มาก็มาลกห้องได้มาก็มาลกบ้าน เก็บไว้จนเก่าจนเสียบางทีไม่ได้ใช้ จนไปมาได้เอาทิ้งไปเฉยๆก็มี ทั้งที่เงินซื้อมาไม่ใช่ว่าถูกๆบางครั้งบางทีก็เลยเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ อันนี้ดูเป็นเรื่องแบบว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะ แต่ว่าผู้ที่จะรับความทุกข์ก็เป็นเรื่องส่วนตัวอีกเนี่ย จะไปโทษใคร จะไปโทษคนอื่นจะไปโทษสังคมจะไปโทษ หลายคนที่เขาสำเร็จได้หลายคนที่เขาเจริญได้ เขาก็อยู่เหมือนกันกับเราเนี่ย แต่ว่า เขาไม่ทำตัวเหมือนเรา อะไรที่ควรเว้น เว้น อะไรที่ควรละละ เขาไม่ไหลไปตามกระแส ในการที่จะทำให้เขาแบบไปเกือกกลัวไปเกี่ยวข้องอบายมุขก็ดี อะไรที่มันแบบหรูหราเกินความจำเป็นก็ดี สามารถที่จะหยุดตนเอง แล้วเอาเงินที่ตนเองมีเนี่ยไปใช้ในทางที่ให้เกิดประโยชน์ไปลงทุนไปต่อยอด ธุรกิจกิจการหรือว่าไปสร้างรากฐานของชีวิตครอบครัว อะไรที่จะมีประโยชน์ บางคนเงินไปซื้อเงินไปเล่นเดือนหนึ่งเป็นหมื่นสองหมื่น ถ้าสมมติเราเอาไปผ่อนบ้านหรือว่าเอาไปซื้อบ้านเอาไปทำธุรกิจซื้อหน่วยลงทุนน่ะโอ้ย บางคนปีหนึ่งอาจจะมีเงินเก็บแบบเป็นแสนแสน หรือว่าเป็นล้านล้าน จากที่เราเอาเงินไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายเดือนละหมื่นสองหมื่นเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้เป็นหน่วยลงทุนหรือว่าเอาไปลงทุนหรือว่าเอาไปอะไรที่มันสมควร เงินเหล่านั้นก็จะงอกงามงอกเงยเกิดดอกเกิดผล สุดท้ายเราก็จะได้ใช้ วันหนึ่งมันหาไม่ได้เหมือนเดิม วันหนึ่งร่างกายมันทรุดโทรมหรือว่าอะไรมันก็ไม่เที่ยง เราก็จะได้เอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้ดูแลตนเอง ไม่ให้ลำบากในบั้นปลายชีวิต ที่เราต้องแก่ต้องเฒ่าเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าเราพึ่งตนเองไม่ได้ ตอนที่เราทำไม่ได้เนี่ย สุดท้ายแล้วนี่ ถ้าเราพึ่งตนเองไม่ได้ ในเวลาที่เราทำได้ แต่เราไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักรักษาไม่รู้จักใช้ ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดกำไร ทั้งทางโลกและทางธรรม พอวันหนึ่งเราทำอะไรไม่ได้ วันที่เราแก่วันที่เราเฒ่า ร่างกายไม่แข็งแรงวันที่เรามีโรคมีภัย สิ่งที่เราได้ มันไม่มีแล้วเพราะว่าเราหาไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่าสิ่งที่เราเคยได้เราใช้แบบไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักรักษาไม่รู้จักต่อยอดให้เกิดประโยชน์ พอถึงวันนั้นที่นี่ เราจะลำบากกว่าคนอื่น เราจะแย่กว่าคนอื่น เพราะว่ามันไม่มี การเป็นอยู่ที่นี้ก็ ถ้าหาว่ามันปล่อยวางได้มันไม่ยึดมั่นถือมั่นมีธรรมะอันนั้นก็รอดไป แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจเนี่ยโอ้ย วันนั้นละยิ่งแก่ยิ่งเฒ่าก็จะอยู่กับความทุกข์ความทรมาน ลำบากทั้งกายลำบากทั้งใจ เพราะว่าเราหาไม่ได้เหมือนเดิม จิตใจเราก็ไม่มีธรรมะที่จะปล่อยจะวางพอที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่น วันนั้นเราอาจจะนอนร้องไห้ด้วยความน้อยใจ นอนทุกข์ทรมานทั้งกาย จะไปหาหมอจะซื้อจะใช้จะกินอะไรก็ ไม่สามารถตามใจตนเองได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ไม่ควรประมาทนะ ที่พวกเรามาอยู่วัดก็ดี เราต้องมีต้นทุนบุญกุศล คือเราต้องหาทุนคือความดีไว้ หาทุนคือธรรมะ ที่เราจะเอาไปจัดการกับชีวิตในบั้นปลาย ไม่ให้เราลำบากมากไม่ให้เราทุกข์มาก ในการที่เราจะเดินทางในวัฏฏะสงสารนี้ ปัจจุบันก็ให้ได้ประโยชน์ ภายภาคหน้าก็ให้ได้ประโยชน์ ที่สุดก็ให้ได้ประโยชน์ ญาติโยมที่ต้องทำมาหากินทางโลก เราก็ต้องไม่ประมาทเหมือนกันเพราะว่าชีวิตเรามันก็ต้องเดินทางต่อไป ในความไม่เที่ยงในความทุกข์ และที่สุดเราก็ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ แต่การที่เราต้องกินต้องใช้ต้องยังมีชีวิตอยู่เนี่ย มันก็มีความจำเป็น ฉะนั้นอะไรที่เราละได้ ในการที่เราจะเว้น อบายมุขก็ดีอะไรที่มันไร้สาระอะไรที่มันเฟ้อมันเกินอันนี้เราควรละแล้ว อะไรที่เราต้องรักษา ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่เราจะต้อง เอาไว้ในการที่จะดูแลตนเอง หรือว่าต่อยอดในการที่จะให้เกิดผลเกิดกำไร ในบั้นปลายชีวิต เวลาแก่เวลาเฒ่าที่เราทำไม่ได้เวลาเจ็บป่วยที่เราต้องไปหาหมอ หรือว่าเวลาที่เราจะต้องจากโลกนี้ เราก็จะได้เอาทรัพย์เหล่านี้ล่ะ เปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในเป็นอริยทรัพย์ ที่จะนำจิตใจเรานี่ไปสู่สุคติไปสู่ที่ดีที่งามคือบุญกุศลคุณงามความดี ฉะนั้นอะไรที่เราจะต้องเว้นต้องเว้นนะ อะไรที่เราต้องละต้องละอะไรที่เราต้องปล่อยวางก็ต้องปล่อยวาง อะไรที่เราจะต้องไม่ประมาทวางแผนเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดของชีวิต ในการที่เราจะต้องแสวงหา แต่ว่าเราก็ต้องอดทนนะต้องสู้ต่อไป พระคุณเจ้าก็ดีคุณยายก็ดี เราจะไปทำงานหาเงินหาทอง เหมือนญาติเหมือนโยมเหมือนชาวบ้านอันนั้นเราก็ไปไม่ได้เราก็หาบุญใส่ใจเราเนี่ย หาธรรมะใส่ใจเราพอถึงวันหนึ่งเราไม่มีเราก็ปล่อยวางได้ ถึงวันหนึ่งเราจะตายเราก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอันนั้นเราก็ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าเรามีบุญรักษาใจ มีธรรมที่จะนำพาเราไป ในการที่จะให้เราสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ไม่มากก็น้อย แต่สำหรับญาติโยมทางบ้าน หรือว่าผู้ที่ยังต้องดำเนินชีวิตทางโลก ก็อย่าประมาทอะไรที่เราละได้ก็ให้ละอบายมุขหรือว่าอะไรที่มันเฟ้อมันเกินอะไรที่เราต้องหาอะไรที่เราต้องรักษา เพื่ออนาคต วันนี้เราทำได้ วันข้างหน้าเราอาจจะทำไม่ได้ ถ้าเราไม่สามารถที่จะมีสิ่งเหล่านี้มันอาจจะลำบากทั้งกายลำบากทั้งใจ ฉะนั้นเราจะต้องไม่ประมาท วางแผนในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง อย่างดีงามแล้วชีวิตเราก็จะปลอดภัย ในการดำเนินชีวิตจนถึงที่สุด ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะทั้งพระคุณเจ้าก็ดีคุณยายก็ดี ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุเตรียมตรวจน้ำรับพร